สวัสดีจ้าวันนี้จะพามาบุก เซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่งชื่อว่า Tiger Server นะคะ เราจะมาใน role คนแก่ อางิก อาหยิก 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 นามสกุลหยัก น้อย60เป็นผู้หญิง โอเคเรียบร้อย เอ๊ะนี่ไงนี่ เอาเนี่ยทำไมจะเปลี่ยนตัวไม่ได้อ่ะ ไม่นะอาเยก เฮ้ยหรือจะเป็นผู้ชายอย่างนั้นเหรอผู้ชายก็ได้วะ ว่าแต่งตัวเรียบร้อยละ ว่าจะให้ดูหน้าว่าซัดๆว่าคืออาหยิกเอง อายุปีนี้เหรอว่าอายุประมาณ80ปีละ อายุ80ปีละถึงว่าจะแก่แต่ว่าก็จะยังหัวใจว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่ป้าวัยรุ่นแล้วเราจะ ไหนไปดูสิไปไหนดีเนี่ยขอดูแมปแป๊บนึงนะ แมปก็ใหญ่ใหญ่ชิบหาย แบบใหญ่ชิบหายอะไรแล้วว่าจะไปดูก่อนละกัน ว่าไปรับรถฟรีได้ไหมเนี่ยที่ไหนอ่ะ เฮ้ยมาแบบไม่ได้ศึกษาข้อมูลอะไรเลยตอนเนี้ย กาลาดว่าไปกาลาดดิ กาลาด ว่าต้องไปทางไหนวะออกจากพื้นที่ safe zone เข้าสู่ safe zone โอเคอู้ตายถ้ากลัวไม่อยู่ safe zone ว่าจะโดนฆ่าตายนะเนี่ย ว่าไม่มีของเหรอ เฮ้ยว่าไม่มีของอ่ะ ว่าไม่มีว่าต้องไปไหนอ่ะเขาไม่แจกรถเหรอนี่ไง ไม่มียานพาหนะอ้าวแล้วว่าจะขี่อะไรอ่ะ ว่าจะไปซื้อรถก่อนนะ ไหนร้านขายรถอยู่ไหน โอ้โหไกลมากเลยอ่ะ F2 ว่ามีเงิน 5,200 เหรอแต่ว่าเดินไกลมากเลยไม่มีคงขี่ หรือว่าว่าจะขอให้เขาไปส่ง รถใครวะเนี่ย ขโมยได้ไหมรถทำไมเท่จังเลยวะ อยากจะมีอ่ะอยากจะมีเหมือนกันหน้ารถอะว่าแต่ว่าอ้วเพิ่งมาไม่เป็นไร ว่าเพิ่งเข้าเมืองมาวันนี้ว่าจะต้องไปหาของก่อน โอเคชีวิตมันลำบากขนาดนี้เลยเหรอว่าจะไปเอารถเนี่ยว่าต้องมาปีนอะไรตรงนี้เหรอเนี่ย อ๋อนี่ไง ว่าจะมาซื้อรถอยู่ตรงนี้สวักเล็กว่ามาซื้อรถหน่อยสักครั้งหนึ่ง ตามจริงว่าอยากได้รถคังแบบว่าใหญ่ๆอะนะโอ้ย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 อย่าเข้าไปห้องเขาเขาก็จะด่าเดี๋ยว ปึ๊บโอเค นะ แปดพังโอ้โหว่าเงินอ้วไม่พอว่าต้องไปหาขอชาวบ้านหรือเปล่าวะเนี่ย มันไม่มีครั้งที่ถูกกว่านี้เหรอ อ้าวชีวิตอ้วจบสิ้น จบสิ้นไม่มีปัญญาซื้อรถขี่ โอ้ ท่านนายกเขาก็ไม่เอาเงินมาให้อัวอีกเลยเหรอเนี่ยอัวทำไมได้เงินแค่นี้เนี่ย อัวต้องกลับไปกาลาดละอัวไปหาของเงินชาวบ้านดีกว่า ต้องไปใช้เสน่ห์อันแพรวพราวของอัว นี่ตู้คาบเหรอเนี่ย อุ้ย วารู้ละ ว่าจะต้องหาเงินจากตรงไหนวารู้ละ เล่นให้เด็กมันดูพี่เสือพารวยว่าพารวยก่อนละกัน รวยแน่นอนว่ารวยแน่นอนว่าจะไปซื้อรถสปอร์ตมาเค ว่าจะลงไป ลองก่อนละกันว่าลองสัก1,000ลองสัก1,000ก่อน ปึ๊บ ไหมมีใครจะสู้ว่าไหม มึงว่าจะนั่งคนเดียวแล้วว่าเล่นกับใครเนี่ย ว่าเล่นกับใครโอเคมาเลย ปอกแปก ปอกแปก ไม่จั่วไม่จั่วว่าไม่จั่วว่าผ่านว่าชนะแน่นอนตานี้ ยื้อเอามานะ โอ้ โอ้ my god โอ้ โอ้ว่ารวยว่ะโอ้ว่ารวย เฮ้ย เฮ้ย มาได้ละมาได้ละรอบนี้ว่าลงไปเลย ว่าลงไปเลยนอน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  นอนนอนว่า5,000ไป รวย 5,000 2 อันเฮ้ย เอ้าอะไรเริ่มพังแล้ว โอเคโอเคว่าลงไปยังไม่ได้ไม่ได้ เว้ย โกงว่าปะเนี่ย โอ้แม่เอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้ชนะเหรอ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ มาม่าแน่ โอ้ว่านึกถึงเพลงของลิซ่าทันทีเลยนะ เอาอีก อุ้ยว่ามีเงินอยู่ 15,000แล้วนะ อุ้ย ว่าเอาไงดี ขั้นต่ำ 5,000อุ้ยมันจะกินเงินอัวว่ะมันเอาขั้นต่ำให้อัว 5,000อุ้ยตาเลขอัวเอาไป 5,000 เลยเหรอโอเคไม่เป็นไร 5,000 มา โอ้ เฮ้ยแต่ถ้าอัวลง10,000อัวก็จะได้เงิน10,000นะ ว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วโต๊ะนี้อัวไปเปลี่ยนโต๊ะเล่ง เพราะว่าเดี๋ยว มาหาเรื่องมาโกงว่าเอ้ย อัวได้อีกแล้วอัวว่าโอเค อู้ ที่ตังเมป้งรวย รวยนะ <laughs> โอ้อัวเริ่มร้องแล้วเครื่องอัวเริ่มร้องแล้วโอ้รวยอะรวยจริงๆอัวรวยมากเลยตอนนี้ ว่าจะเปลี่ยนโต๊ะดีไหมเอ้ย แต่ว่าใส่แล้วว่าจะให้ติ๊บเลย ว่ามี20,000ว่ะว่าลงไป10,000ว่าจะได้อีก10,000นี่ว่าลงหมื่นเลยว่าลงหมื่นเลย ว่าลงหมื่นเลย มาเลอะตาเด้หมื่นก็หมื่นนะหมื่นได้10,000เลยนะว่าจะไปซื้อรถสปอร์ต ซื้อรถสปอร์ตขี่แน่นอน นี่7 แต้ม7 แต้ม2เด้งโอ้ว่ายังไงก็ได้ตาเนี้ยว่ายังไงก็ได้ตาเนี้ยว่ามา2เด้งว่าได้2เท่าเหรอ นะ โอ้ โอ้ my god โอ้ โอ้พระเจ้าจอก พระเจ้าจอกโอ้ว่าพี่เคยเท่าไหร่แล้ว โอ้ หัวจะปวดเลยละ หัวจะปวดแล้วนะไม่เก่งขึ้นอ้วเลยว่าขอโยมยาดมแป๊บหนึ่งเฮ้ย40,000ละถ้าอ้วนลงไป40,000ละถ้าอ้วนลงไป40,000ละ80,000อุ้ย อุ้ยรวยเลยนะ รวยเลยนะ อ้วนลงไปสัก เฮ้ยว่าต้องเปลี่ยนโต๊ะหรือเปล่าวะเลอะถ้าเลอะทำดีว่าลงครั้งสุดท้ายว่าลงครั้งสุดท้ายเฮ้ยหรือว่าเก็บเงินไว้ซื้อรถหน่อยเนาะว่าลงไป20,000อะ ว่าไม่ได้เป็นคนติดกลางพนังนะแต่ว่าว่าลองดูว่ามันจะได้ว่ามันน่าจะได้ มันเป็นทฤษฎีความน่าจะเป็นนะ เอาเร็วๆเร็ว ถ้าว่าได้รอบนี้ว่าพอเลยว่าได้รอบนี้รอบสุดท้ายละรอบสุดท้ายว่าพอ6 แต้มอู้มันอยู่ในความสุ่มเสี่ยงนะ ว่า ไม่อยากจั่วเดี๋ยวว่าจั่วว่าแพ้แน่เลย เอ้าโอ้มันหมดเวลาเหรอ โอ้ไม่ยอมเว้ยตัวเสีย20,000ว้าวคือมาก็ได้20,000มา มา มาเปิกมา เปิกมา ว่ารอบนี้เราว่าพอละรอบนี้ว่าพอละว่าจะไปซื้อโลกละ เจ๊ว่าต้องจั่วเพิ่มว่าต้องจั่วเพิ่ม โอ้ชิบหาย โอ้ย อะไรอ่ะ ตั้งเสียเงินไปกับ ฮะ อะไรเนี่ย อุ้ย อุ้ย ว่าหมดตังแล้ว ว่าหมดตังแล้วอย่างเซ็งเลยเว้ยอะไรวะเนี่ย ว่าจะโทรแจ้งตำรวจอะไรวะเนี่ย ช่วยด้วย ว่าสวยละ ว่าสวยละ หรือเต้นท่าอะไรของเลือเนี่ยว่ากลัวละหรือว่าทำอะไร <laughs> เลืออย่าทำแบบนี้ว่ากำลังเครียดอยู่นะ ว่ากำลังเครียดมาเต้นอะไรของเลือเนี่ย โอ้โอ้ โอ้โห ว่าฆ่ามันได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมันโกงว่าหรือเปล่าวะ มันโกงว่าหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีค่ะ ไม่สนใจว่าเลยกำลังลิ่งอยู่สินะ ว่าลิ่งได้ไหมเนี่ย โอ้เงินอ้วไม่พอ อ่ะ ว่าทำยังไงเอาเงินเราคือมานะว่าไม่มีเงินแล้ว เงิน 40,000 ของอ้ว <laughs> เอาเงินของอ้วคืนมา ว่าจะไปทำยังไงว่าไม่มีเงินสักบาทเดียว สวัสดีเลย
สวัสดีครับ ไม่หาสะพานออกแล้วครับลูกพี่
แล้วว่าขอยืมเงินลื้อหน่อยได้ไหมว่าเสียเงินไปหมดเลยอ่ะ ว่าเหลือเงินอยู่200ตอนเนี้ย แล้วว่าไม่มีรถขับเลยอ่ะ ฮัลโหลหรือว่ายืมเงินอูหรือกล่องได้ปะ แปลกพังก็ได้หรือ อู้ ขอบคุณมากเลย thank you ได้เงินแล้วเว้ย ว่าจะมาไถ่ทุนคืน ว่าจะมาถอนทุนคืนจากอื้อนี่แหละมาบอกเลยนะ 5,000 โอ้อันนี้ก็ได้วะ อันนี้ 25,000โอ้มันเยอะไป โอเคว่าลงนี้ก็ได้มา ว่ามี1,200เอาไป2เอาไป500แรกๆมันจะให้อัวเหรอ อ่ะ โอ้เกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้เกินไปหรือเปล่าหรือเกินไปหรือเปล่าอะไรจะขนาดนั้นของเราอ่ะ โอ้ เหลืออย่างโอ้ยังมีอีกว่ายังมีอีก เริ่มโอ้เริ่มโมโหแล้วนะ ว่าเริ่มโมโหละ เอามาอ้วหมดตัวเลย หมดตัวอ้วเลยเอาไป700 มาที่โว้ โว้ เลยว่าจะต้องไปกินข้าวนะว่าไม่มีเงินกินข้าวแล้วตอนเนี้ย โอ้โหไพ่บอลแจกมาได้ยังไงเนี่ยไพ่บอกเนี่ยบ้าเปล่าโอ้ ชิบหาวาวอก เงินหมด ไม่มีอะไรแล้วว่าไม่มีอะไรแล้ว ว่าไม่มีเงินแล้ว เอาเงินคืนมา หรือโกงวะหรือเปล่าเนี่ย มันโกงวะหรือเปล่าวะ ไม่มีเงินแล้ว ไม่มีเงินแล้วโอ้เรื่องโอ้รวยนะเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออ ว่าไม่มีรถค่ะว่าจะไปเอารถจากไหนได้หรอ ว่าเพิ่งเข้าเมืองมา
เนี่ยรถมันจอดอยู่เอาไปเลยก็ได้ครับรถผม จะขับได้อยู่นิดนึง
อะ ว่าจะของลือไปได้ไงอ่ะว่าเห็นรถมันแปลกพังว่าไม่มีเงินชักกระบาทเดียว
คือหรือจะมาถ่ายตังค์อ้วใจไหมอ่ะ
ว่าขอแปลกพังได้ไหมเลยว่าได้รถขี่ว่าเราจะเอาจำบุคุงเลยไว้เลย
ว่ามี2,000อ่ะ เพราะว่า
2,000 ก็ได้มาเดี๋ยวว่าไปหาเพิ่ม2,000ก็ได้
เสียอีหมวยตะเกีย
อ่ะงั้นว่าเอา2,000ก็ได้เลย เดี๋ยวว่าจะมีเงินแล้วว่าจะมาคืนหรือนะหรือชื่ออะไรอ่ะ
แล้ว หรือเช็คชื่อยังอ่ะ
ฮะ
หรือเช็คชื่อเอาเงินยังอ่ะ
มาคือ ยังอ่ะทำไงอ่ะ
ก็ลองกด F9 ดูอ่ะแล้วจะรู้ก็จะได้ตังค์อ่ะ จะได้ตังค์ใช้อ่ะ ได้มา 5,000อ่ะ
ว่าว่า โอ้ว่ากกแล้ว
ได้ปะล่ะ
อ้าว ว่าได้500
อ้าว หรือโดนโกงแล้วเหรอ
อ้าวโอ้เยอะงั้นหรือเอามา2,000ก่อนไหม
เอ้าแล้วหรือจะถ่ายตังค์อ้วอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้เลยไว้ใจว่างหน่อยสิว่างไม่มีรถขับเลยแค่คันเดียว
งั้นงั้นหรืออ่อนเพื่อนอ้วได้ปะล่ะ
หรือเลขอะไรอ่ะ
อานม ว่าขอยืมเงินลื้อหน่อยได้ไหมถ้าว่าเจอลื้ออีกเดี๋ยวว่าเอามาคืน
อะไรอะ
ได้เลยได้เลย
ว่าให้2,000
ได้เลย
เออหรือไอ้หนุ่มรู้ว่าจะให้ว่าเท่าไหร่ล่ะ
หมดตัวว่าไง
ว่าเต้งให้ดูเลยเนี่ยว่าเต้งให้ดูเลย
โอเคพอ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 
นี่ไปยังไง
พอพอพอหยุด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 ได้ตังค์แล้ว หยุดหยุด
โอเคโอเค อาหมูว่าหมูลื้อให้ว่ามายังอาหมู
โอ้
หรือบอกจะให้ว่า2,000อ่ะ
แล้วไหนแล้วทำไมต้องถ่ายกันขนาดเนี้ยคุณ
เอาหรือบอกจะให้ว่าพันเดียวก็ได้มา
ได้ ได้เสมอครับ จีนด้วยกัน
หรือว่าให้ว่าเต้งให้ดูอีก
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพอแล้วครับ เลขอะไรครับ
271จ้ะ
ถ้าคุณมาเล่นแต่เช้าเลยเนี่ย
หรือชื่ออะไรอ่ะ
ขอบคุณฮะ ชื่ออาหยิก
อีก
ขอบคุณนะว่าไปละ
เอ้าเราจะรีบไปเลยเหรอ
ว่าจะไปหาว่าจะไปทำทุงกล่อง
อ๋ออ้าวทำไมพูดกันอย่างเงี้ยไหนบอกไม่มีตังค์ไปซื้อรถคุณโกหกปะเนี่ย
ไม่ใช่เงินว่าไม่พอไงรถมันแปลกพังอ่ะว่าต้องไปต่อทุงกล่องอ่ะ
แล้วว่าอะไร อ๋อต่อเดี๋ยวแสดงว่าเจ๊หมด
ต้อง
หึ
พนันใช่ไหมเนี่ย
อะไรลือๆอ้วๆอยู่นี่เนี่ย
เจ๊คุยกันตรง
ว่าได้มาว่าหมดไปแล้ว
ๆเจ๊หมดพนันใช่
อันนั้น
เจ๊เจ๊
ไหมเนี่ยเจ๊มาขอตังค์ผมเจ๊หมดพนันใช่ปะเนี่ย
เจ๊เจ๊ เจ๊
หรือจะเอาเงินให้อ้วเหรอ
เจ๊ ไม่ผมหยอกเฉยๆเจ๊โอ้โหเจ๊อย่าพูดกับผมผม
เจ๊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 ต้องเล่นแบบพอดีนะเจ๊
รวยเกินผมรวยเกินเจ๊
อยากว่าไป
เจ๊ต้องเล่นแบบพอดีนะ
เราไปคงดีเราไปแค่อยากได้รถเฉยๆว่าไม่มีรถขับ
ผมฝากตังค์อย่างเดียวเจ๊ผมอะ
ได้แล้วเจ๊ไปต่อทุนทำไม
เรามี 4,500 รถมันแปลกพังหรือจะให้ว่าไปซื้อยังไง
อ่ะงั้นลงไปผมจะไปนั่งดูเจ๊เล่นนะไปลงไปผมจะไปนั่งดู
5,000 ก็มี
มาตาอ้วมา
เจ๊หญิงนี่ติดการพนันนะมาถ่ายตังค์เด็กน้อยนะเนี่ย
ไม่ใช่แต่ว่าอ้วหมกตังจริงๆแหละมาตาแรกว่าเอากี่บาทดี
ไป2,000เลยเจ๊
โอเคว่าจะเชื่อเลยนะ
ผมให้ตังค์เจ๊ไปหมดแล้วเข้าไปดูก็ไม่ได้เลยโอ้ชีวิตน่าสงสาร
นี่ไงมันเขียง2,000หรือเห็นไหมเนี่ย
ก็เห็น ก็เจ๊ก็ใจเย็นดิเจ๊ก็เล่นพอดีพอดีดิ
อุ้ยว่าได้ตานี้ว่าได้ว่าได้ตานี้ว่าได้เลย
งั้นงั้นคืนผมมา2,000
เอาหรือว่ายังไม่พอค่ารถสิ
แล้ว
เฮ้ย เอา
เรียบร้อยเจ๊ บอกแล้วการพนันมันไม่แน่นอน
โอ้ยเจ๊ บุญมีอยู่นะเจ๊แต่
โอ้โห
คุณมีแต่กำบังอ่ะ
กำบัง
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เจ๊ เออแล้วเจ๊มากับใครเนี่ย
ว่ามาคงแล้วน้องสายว่ายังไม่มาน้องสายว่าชื่อไอหยอง
น้องไส้บ่ครับน้องไส้อ้วบ่ครับ
น้องสายใช่น้องสายว่าชื่อไอหยองว่าชื่อไอหยิก
เดี๋ยวจะหลุดแล้วนะเอ้ยเจ๊เจ๊จะหลุดแล้วนะเจ๊
ไอหยิกกับไอหยอง
อ่ะแล้วเจ๊
ลูกอะไรไม่ได้ลูก
แล้วเจ๊หัวกะมาบ่ครับนี่
หัวก็มานี่ล่ะว่าหัวก็มา
โอ้เพราะว่าอายุ
จู
เจ๊คือเล่นแต่เช้าเอ้ยเจ๊คือเข้ามาแต่เช้านะครับ
โอ้ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าตื่นน้องว่าก็มาว่าก็เข้ามา
เจ๊เข้าใจด้วยเหรอเจ๊ฟังรู้เรื่องด้วยเหรอครับ
เข้าใจว่ารู้จัก
เจ๊ก็รู้เรื่องครับนี่อ๋อครับ
เราพูดได้หลายภาษานะว่าต้องการที่จะไปซื้อรถว่าก็เล่นไม่ได้ว่าไงเลย
เจ๊ เจ๊เล่นให้มันพอดีนะเจ๊อย่าตีการพนันนะเจ๊แล้วมาขอถ่ายตังค์เด็กน้อยเนี่ยฮะ
ว่าไม่พอซื้อรถเนี่ยว่าจะไปทำอาชีพสุจริตว่าก็ไม่มีรถขับเนี่ยเลือกว่าขายอีก
อ่ะก็
ผมหยอก
3,500มา
ผมหยอกเจ๊ผมหยอกเจ๊ขายตีเท่าไหร่
อ่ะ ผมให้ 11,000ผมให้11,000เจ๊มาอยู่แก๊งกับผม
แก๊งอะไรเลือกแก๊งอยู่แก๊งอะไรแก๊งเรือ
แก๊ง
อ่า
โอ้
เจ๊ไม่รู้จักแก๊งพวกผมได้ไงครับนี่
อ้าวอัวเพิ่งมาอัวเพิ่งมา แต่ว่าโอ้แก๊งลื้อรวยไหมล่ะว่าคบคนที่นิสัยรวยนะ
อ่างั้นไปไกลเจ๊ไปไกลไป
อ๋อเอ้ยเฮ้ย <laughs>
ไปไกลเจ๊
ไม่ นิสัยนิสัยผมไม่รวยเจ๊
<laughs>
นิสัยผมจน
เราดูกันที่ใจเจ๊
โอ้ แล้วเราจะคบกันได้ยังไงว่าจะไปทำอะไรได้เนี่ยโอ้ไม่ต้องดูใจว่าหรอกว่าไม่มีเงินสักกระบะเดียวเลยเนี่ยตอนเนี้ยว่ามีให้ที่ลื้อให้อัวกันเนี่ยทั้งหมดรวมกัน 4,500
เราดูกัน งั้นเจ๊เอาไปลง งั้นเจ๊ไปลง2,500ไปเจ๊ไปลง
มา
รวยซะ เจ๊ไปลงให้ร่ำรวยซะ เจ๊
โอ้ถ้าอัวหมกตัวทำไงเนี่ยเอามา
เจ๊เจ๊อย่าเจ๊หยุด
เจ๊เลข
เอ้า
เจ๊
อะไรครับ
งั้นเจ๊ต้องขอเบอร์หน่อยได้ป่ะเจ๊
สรุ ปว่าหรือจะให้อัวเร่งไหมเนี่ยหรือจะให้เงินอัว
เจ๊เลขอะไรนี่ครับ
หยุดเลยเจ๊หยุดเลย
สองสองสองเจ็ดหนึ่ง271ถ้าหรือให้เงินอัวอัวจะเลิกเร่ง
เดี๋ยวตังค์หมด เอาตังค์หมด
เจ๊
อุ้ยอัวขายอีก500อัวได้ไปซื้อรกเลยหรือพารกอัวไปซื้อรกได้เลย
อ่ะงั้นลง 500งั้นลง500เดี๋ยวจะพาไปซื้อรถ
เนี่ยหรือพาอัวเล่นการพนันไงเห็นไหม
เจ๊จะได้รู้ว่าการพนันมันไม่ได้ทำให้เจ๊ดีขึ้น
<laughs> ว่าลงไปละ
เจ๊ไปเจ๊
คิดจังเมโป้งว่าจะรวยตานี้แหละ
งั้นผมไปเอารถมารอรับเลย
รอกล่องเลอะ ดวงว่าไม่ค่อยดีโอ้ว่าไม่น่ารอด
รอดเจ๊เชื่อผมนี่สเตทเข้าแล้วนะเห็นไหมครับ
โอ้โห สเต็กไหนสเต็กไหนหรือเห็นไพ่อ้วนหรือยังสเต็กไหนเนี่ย
เจ๊ออกเจ๊ออกเลยเจ๊เจ๊ออกปะ เอาวะ
โอ
เดี๋ยวให้ตังค์
ไป
้
อีก 1,100เหรอ
เจ๊ไป
อีกพังนึงอีกพังนึงฮะ
เอาตังค์ให้น้องเอาตังค์ให้น้อง1,000เอาตังค์ให้เจ๊แก1,000จัดไปน้องชาย
พาหรือพาว่าไปซื้อรถได้เลยเอ้า
เจ๊ขึ้นรถมา
ไอ้หนุ่ม
ใครใครโดนชน
ชี้หายตัวยังไม่ได้ให้เงินเจ๊เลย
ขึ้นรถมาเจ๊
ว่าจะขึ้นยังไงนะหรือต้องบอกว่าก่อน
ขี้ออกแล้ว
กด love เจ๊
อู้ขอบใจมากไอ้หนุ่ม
กูเจอเจ๊คนนี้กูจะได้นอนไหมเนี่ยวันนี้กูจะไม่ขำทั้งวันเลยเหรอเนี่ยฮะเจ๊
เดี๋ยวเลอะว่าครึ่งลกว่าครึ่งลกไม่เป็นเลยบอกว่าก่อน
เจ๊ขึ้นรถมาเจ๊ กด love เจ๊
เจ๊ขึ้นมาเดี๋ยวผมอุ้มเอง
โอเคหรืออุ้มว่าไป
กด F นะเจ๊
วัน